อุปกรณ์ของเรานะครับผมก็มีตัว เหล็ก เป็นสแตนเลสนะครับผมสแตนเลส แบบ สี่เหลี่ยมนะครับ สามสิบเซนนะครับผม สามสิบเซน กล่องสแตนเลสนะครับผม อันนี้ก็เป็นหนึ่งนิ้วนะครับหน้าหนึ่งนิ้วหนึ่งนิ้วคูณหนึ่งนิ้วนะครับ แล้วก็ทำการเจาะรูนะครับ ห่างกันก็ห้าเซนครึ่งนะครับ center ห้าเซนครึ่งนะครับผมขนาดรูเท่ากันเลยนะครับ ขนาดรูเท่ากัน นะครับ อ่านะครับเท่ากันเลยนะครับผม อันนี้เป็นสแตนเลสนะครับผม อ่าเราก็จะมี อ่า เหล็กเกลียวตลอดนะครับผม อ่าสตัดเกลียวตลอดอันนี้ก็ผมใช้ความยาวอยู่ที่ สามสิบสามเซนนะครับผมตัวนี้สามสิบสามเซนอ่าแล้วก็จะมีน็อตตัวเมียนะครับน็อตตัวเมีย อ่าน็อตตัวเมียอันนี้เอาไว้เชื่อมใส่ด้านในนี้ให้เกิดความแข็งแรงนะครับผมว่าผมจะสวมเข้าด้านในแล้วก็เชื่อม อ่าแล้วก็จะมีตัว อ่าน็อตตัวนี้ก็คือจะเป็นน็อตที่ร้อย อ่าพวก เสาไฟนะครับผม นะครับแต่ว่าเป็นตัวสั้นนะครับ ใช้ตัวสั้นอันนี้ก็ เจ็ดนิ้วกว่านะครับเจ็ดนิ้วครึ่งนะครับผมตัวเจ็ดนิ้วครึ่ง แล้วก็จะมีน็อตตัวนี้นะครับอันนี้ก็แล้วแต่ความยาวนะครับผม ใช้เป็นมือหมุนนะครับ ผมก็จะทำการเชื่อมเลยแล้วกันนะครับผม ทำการเชื่อมเลยแล้วกันนะครับ ผมก็จะทำการเชื่อมตัว น็อตเข้าไปด้านในนี้ก่อนนะครับผมให้เกิดความแข็งแรงนะครับ ก็หมุนใส่ตรงนี้สักหน่อย นะครับ แล้วก็สวมเข้าไปนะครับผม แล้วก็จะทำการเชื่อมนะครับ อันนี้นะครับผม ทั้งสองตัวเลยนะครับ นะครับผมให้เกิดความแข็งแรงเฉยๆนะครับผม แล้วก็ทำการ ทำการ ทำการร้อยน็อตตัวนี้เข้าไปนะครับ เดี๋ยวผมทำการ แต้มติดตัวนี้เลยเชื่อมติดตัวนี้เลยนะครับผม ร้อน ไอ้ลวดเชื่อมที่ผมใช้เป็นลวดเชื่อมสแตนเลสนะครับผม อ่าลวดเชื่อมสแตนเลส อ่าก็เชื่อมติดกับเหล็กได้นะครับผมอันนี้ก็คือสแตนเลสแล้วก็เหล็กนะครับ ตรงนี้ก็ร้อน แล้วก็ทำการขันน็อตนะครับเข้าไป เดี๋ยวผมต้อง เอาถึงน็อตสักสิบหกเซน สิบหกเซนแล้วกันนะครับผม สิบหกเซน แล้วก็ทำการสวมเข้าไปนะครับ เราก็จะทำการแต้มติดน็อตตัวเมียนะครับผมน็อตตัวเมียให้ติดกับตัวสแตนเลสนะครับ ครับต่อมาก็จะใส่น็อตตัวเมีย ตรงด้านหน้านี้นะครับผม ตรงตัวเกลียวตลอดนี้นะครับ ใส่น็อตตัวเมียไปเลยนะครับผม แล้วก็ทำการเชื่อมติดตัวนี้เลยนะครับเชื่อมล็อกตัวนี้เลยนะครับผม ผมเว้นไว้นิดหนึ่งนะครับเดี๋ยวก็ทำการเชื่อมล็อกเลยนะครับ เราก็จะเชื่อมล็อกตัวนี้เพิ่มเพราะว่าผมเชื่อมเฉพาะด้านนี้นะครับ เราก็เชื่อมล็อกตัวนี้เพิ่ม ตัวนี้เชื่อมเยอะหน่อยนะครับให้แข็งแรงหน่อยนะครับผม ก็จะได้ในลักษณะนี้แล้วก็ ทำการเชื่อม ตัวนี้นะครับ ติดเข้าไปนะครับผม อันนี้ก็เท่ากับว่าจะเป็นด้ามหมุนนะครับ อ่ะก็เป็นการเสร็จเรียบร้อยแล้วนะครับผม อ่านี่นะครับก็เป็นการเสร็จเรียบร้อยแล้ว อ่าแล้วก็ทำการเจียแต่งนิดนึงนะครับแล้วก็จะทำการทดสอบให้เพื่อนๆได้ดูนะครับผม อ่ะตัวนี้ก็คือจะเป็นแคมชนิดหนึ่งนะครับผม อันนี้นะครับ อ่ะเดี๋ยวผมทำการอันนี้ร้อนอยู่นะครับผม เดี๋ยวไปเจียแต่งแล้วก็จะทดสอบให้เพื่อนๆได้รับชมกันนะครับผม อันนี้ผมก็ได้ทำการเจียแต่งเรียบร้อยแล้วนะครับผมอันนี้นะครับ เพื่อนๆมองเห็นหรือเปล่านะครับนี่ครับ อ่าเป็นแคมล็อกอีกชนิดหนึ่งนะครับผมอันนี้เกลียวยาวเพื่อที่เราจะล็อกชิ้นงานได้ ขนาดชิ้นใหญ่นะครับผมเดี๋ยวผมจะทำการเจาะเหล็กตัวนี้ให้ดูนะครับผม จะใช้ล็อกเหล็กตัวนี้ กับสว่านแท่นนะครับ อันนี้เราก็สามารถสอดเข้าไปได้ยาวนะครับผม อันนี้นะครับ สอดเข้าไปได้ยาวเลยนะครับ แล้วก็ทำการหมุนล็อกนะครับผม หมุนให้แน่นๆเลยนะครับ อ่ะแน่นแล้วนะครับผม อ่ะนี่นะครับ อ่ะผมจะทำการสตาร์ท อ่ะเครื่องเจาะนะครับผม อ่าสว่านแท่นนะครับ การคลายนะครับผม ออกได้แล้วนะครับ นี่นะครับผม นะครับในการจับชิ้นงาน ก็เป็นการง่ายนะครับผม นะครับ นี่นะครับแคมชนิดนี้นะครับผม นะครับสำหรับ คลิปนี้นะครับผม KPCP นะครับต้องขอลาเพื่อนๆพี่ๆไปก่อนนะครับสวัสดีครับผม